ฮัลโหล ตอนนี้เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ
ญาติเมีย ญาติเมียเห็น
ก็ได้ยินเสียงจ่อยๆ วันนี้เป็นวันที่เร่งรีบนะคะ เจ็ดตีห้านะคะจะรีบๆนะคะ เต้ยลาเสร็จที่ วัดปากแซงจ้า โอ้ยมามี่เขามาเห็นเจ้า แย่
ถามหาอยู่หน้าปาก
เอาเนี่ยมาเลยเด้อ แย่เอาเนี่ยมาเลยเด้อ เอาก็ได้ยินเสียงอีหล่ะ แม่แม่ อ้าวนั่นเองแม่แม่อยู่โอ้ยนึกว่ามันบ่แม่น้องน้องอาย ย่านึกว่าอีหล่าบ่ได้มาออกมาเตย นึกว่าอีหล่าบ่ได้ออกมาเตย
ออกค่ะ
เหรอย่าไม่เห็นหนู
ค่ะ
หมอต้มน้ำร้อนน่ะนะ เอามาและเด้อหมอต้มน้ำร้อนน้ำหนูมีอยู่ จ้า
ไม่จับ
อุ้ยพี่โอทำไมพูดกับพี่แพรวอย่างนั้นน่ะพี่แพรวยอมเหรอ จับจับแม่ได้ไหม
จับแม่ได้
เออจับแม่ได้ อี
หนึ่งสองสาม
ฮะอะไรนะ ใครไหนพ่อออส เออเอ้ยคือใจสุดพ่อมาเนี่ย อะไรนะ อุ้ยไม่รักย่าเหรอ
ไม่
อุยตายแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
น่ารักเลยเอามากอดทำไมอะคะ
ไอ้สูกูรถสวยด้วยสวย
ยิ้มหวาน เต้ายิ้มหวาน
เขากอดกัน
เห็นใครกอดกันใครกอดกัน
เห็นเขาจูบกัน
เห็นใคร
ปวดหัวใจฉันปวดหัวใจฉัน แทบจะแตกตาย
อยากอันอยากกินกาแฟเด้
กำนันแพ้ไม่เปิดร้านนะ
เอากำลังแพรไม่อยู่นะ จ้า
เอ้าหลวงปู่มาทำอะไร
ไหนลูก
ย่าเราไปดูน้ำโขงไหม
โค้งอะไรล่ะคะชวนพี่ปิมสิพี่ปิมจะไหวไหม
ก็ให้ย่าไปกับหนูไง
เหรอ
ถ้าพี่ปิมไม่ไหว
ให้พี่ปิมนอนเหรอ
ใช่ให้พี่ปิมนอน
เอาขับรถลงไปเลยเนาะ
ขับรถลงไปเลย ไปโขดหิน ไปไหม
อ่า
ย่าถ่าย
ให้ ให้ย่าเป็นคนถ่ายเหรอ
ย่าถ่ายรูปไม่สวย
สวยไม่สวยก็
ผู้ชายอะไรจะผมยาว
ก็แม่ไว้ผมไง ก็แม่ไว้ผมไงแม่ก็เลยเป็นผู้ชายเอ้ยแม่ก็เลยเป็นผู้หญิง
สกุณาพร
ยายต้องไปจริงๆนะ
อะไรนะเออบอกพี่ปิม
แม่พี
พี่ปิมนอนทาในรถ ไปเล่นน้ำโขงมันอยากไปแม่น้ำโขง สายน้ำโขง ย่าก็สิไปเปลี่ยนชุดเก็บของกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป อีหล่าทาขายาเด้อ ให้เลย ตอนนี้เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ
ญาติเมีย ญาติเมียเห็น
ก็ได้ยินเสียงจ่อยๆ วันนี้เป็นวันที่เร่งรีบนะคะ เจ็ดตีห้านะคะจะเร่งรีบ เต้ยลาเสร็จที่ วัดปากแซงจ้า โอ้ยมามี่เขาไม่เห็นเจ้า แย่ เอาก็ได้ยินเสียงอีหล่ะ เออเดี๋ยวแม่แม่โอ้ยนึกว่ามันบ่มา น้องอาย ย่านึกว่าอีหล่าบ่ได้มาออกมาเตย นึกว่าอีหล่าบ่ได้ออกมาเตย
ออกค่ะ
เหรอย่าไม่เห็นหนู หมอต้มน้ำหอนนะนะ มาแล้วเด้อ หมอต้มน้ำหอนน้ำหนูมีอยู่
ไม่จับจับไหมไม่จับไม่ต้องจับเลย
อุ้ยพี่โอทำไมพูดกับพี่แพลวงั้นน่ะพี่แพลวยอมเหรอ จับจับแม่ได้ไหม
จับแม่ได้
เออจับแม่ได้
จ้า
ไป
จับมือกับพอเนี่ย
ฮะเอาใครนะ ใครไหนพ่อออส เอ้ยใส่สุดพ่อมาเนี่ย อะไรนะ อุ้ยไม่รักย่าเหรอ
ไม่
อุยตายแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
น่ารักเลยเอามากอดทำไมอะคะ
ไอ้สู่กูรถสวยดิสวย
ยิ้มหวาน